สวัสดีตอนเช้าครับผมเพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้อากาศดีนะครับ แดดร่มลมตกฟ้าครึ้มครึ้ม วันนี้จะมาดูกันว่าทุเรียนอายุ 1 ปีกับ 2 เดือนเนี่ยระบบรากเดินไปถึงไหนนะครับสำหรับ ความยาวของระบบราก ว่าเราจะให้ปุ๋ยทางดินเนี่ยเราควรจะให้จุดไหนนะครับ นี่คือต้นทุเรียนนะครับ ช่วงนี้ก็มีอาการซึมๆเซาๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าผ่านข้าม ร้อนแล้งมานะครับ แล้วก็มีใบไหม้นิดหน่อย วันนี้ผมเจอนะครับสาเหตุของโรคใบไหม้นะครับ มันเกิดจากระบบรากเสียหายนะครับมาชมกันนี่คืออายุนะครับต้น 1 ปี มาดูกันว่า 1 ปีระบบรากเข้ามาถึงไหน ดูนะครับ นี่คือระบบ ลำต้นนะครับโน่นนะฮะเห็นไหมครับ นี่คือลำต้นเสร็จแล้วผมวัดออกมา วืบมาดูว่าระบบรากเขาเดินมาถึงไหนไหมครับ นี่ฮะ โอ้โหนี่เลย ระบบรากมานี่ นะครับนี่จะเห็นว่าระบบรากเนี่ยยังออกมาจากลำต้นเนี่ยประมาณถึง 120เซนติเมตร ยาวนะครับเนี่ยฉะนั้นเวลาเราให้ปุ๋ยปุ๊บที่เขาบอกว่าต้องให้ปุ๋ยบริเวณทรงพุ่มเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าระบบรากเขาเดินออกมาไกลมาก เขาพร้อมที่จะหากินอาหารได้ระบบไกลๆแล้ว และที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผมเจออาการโรคใบไหม้นะครับ เพราะว่าระบบรากผมเสียหายและก็ถูกทำลาย เนื่องจากว่าในช่วงหน้าแล้งเนี่ย ผมไม่สามารถให้น้ำมาถึงบริเวณปลายรากได้นะครับพอให้น้ำไม่สามารถให้น้ำมาถึงปลายรากได้ ปลายรากก็จะเกิดอาการแห้ง นะครับ ไม่สามารถกินอาหารได้ กินน้ำกินอาหารได้ก็ส่งผลให้เกิดโรคใบไหม้ในทุเรียน นะครับ ฉะนั้นเนี่ย พี่น้องที่จะปลูกทุเรียนโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ ในช่วงแล้งที่ผ่านมาเนี่ยผมให้สปริงเกอร์ผมตั้งบริเวณโคนแล้วระบบน้ำผมไม่แรงพอที่จะเหวี่ยงถึงบริเวณนี้ นะครับ มันเหวี่ยงมาไม่ถึงบริเวณปลายรากนะครับทำให้รากผมมันไหม้ แล้วก็ไม่สามารถกินน้ำกินอาหารได้มันยังเป็นสาเหตุทำให้ทุเรียนผมชะงักไปช่วงหนึ่งตอนนี้ผมเจอแล้วครับ วันนี้ที่เจอเพราะว่าผม มาขุดไดหญ้าบริเวณข้างๆนะครับ เพื่อที่จะ ปรับออกเพื่อจะใส่ปุ๋ยผลปรากฏว่า โอ้โหมาเจอรากอยู่นี่เลยนะครับรีบเอา กลับไปเอาตลับเมตรมาวัดดูนะครับนี่ความยาว ยาวถึง 120 นะครับแต่ 120 นี่คือยังไม่สุดระบบรากนะครับ อาจจะมาถึง 103 104 ก็ได้ มาไกลถึงนี่เลยก็ได้ เพราะว่ารากเขามาสุดท้ายมันไม่สุดนะครับมาเจอแค่นี้ผมไม่อยากขุดต่อนะครับ เส้นทางของรากเขาก็นี่เห็นไหมฮะนี่มานี่เลย นะครับ มาตามดิน ทุเรียนรากไม่ลึกนะครับ รากพวกนี้จะอยู่ลงจากผิวดินไปไม่เกินประมาณไม่เกิน 10เซนติเมตร นะไม่เกิน 10เซนติเมตรก็จะหากินอยู่บนผิวดินอย่างนี้ นะครับ วิธีการก็คือ พยายามตัดหญ้าออกเรื่อยๆนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ตัดหญ้าออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงใส่ปุ๋ยบำรุงเพื่อให้ระบบรากเขาได้กินปุ๋ยแล้วเขาก็จะโต ส่วนหน้าแล้งก็คลุมไว้นะครับ ใช้หญ้าคลุมไว้เพื่อไม่ให้ดินนั้นร้อนจนเกินไป ถ้าดินร้อนระบบรากเหล่านี้ก็จะเสียหายนะครับ รากก็จะไหม้เนื่องจากความร้อนสูงรากไหม้ก็จะก่อให้เกิดโรค ใบไหม้ นะครับ พอใบไหม้เสร็จเชื้อราก็จะเข้าทำลายต้นอ่อนแอ นี่คือเหตุผลหนึ่งของโรคใบไหม้ที่เราเจอนะครับนะฮะนี่ฮะ เวลาใส่ปุ๋ยนี่ผมต้องโอ้โห <laughs> ที่ผ่านมาเนี่ยผมใส่แค่อยู่ประมาณนี้ นะครับใส่อยู่ประมาณสัก80-90 เซนติเมตรเนี่ยวันนี้ระบบรากมันเกินมาถึงเนี่ยฮะ มาถึง120ฉะนั้นวงกว้างของการใส่ปุ๋ยเนี่ยผมคงต้องขยับออกมาใส่อีกกว้างเลยนะครับนู่นฮะ ถากวงรอบๆแบบนู้นเพื่อที่จะใส่ปุ๋ย เข้าไปแล้วเย็นนี้ก็จะมาตัดหญ้าได้หญ้าตอนนี้ใช้เป็นหน้าฝนนะครับผมใช้เป็นหัวพุ่ง ด้านเดียวนะครับแต่ถ้าในช่วงหน้าแล้ง อากาศ ร้อนแบบนี้ผมคงจะต้องเปลี่ยนเป็นสปริงเกอร์2หัวนะครับที่วางอยู่ ด้านละ หัวของต้นทุเรียนนะครับเพื่อที่ให้กระจายเพื่อให้รับพื้นที่เกี่ยวกับรากได้ขนาดนี้เพราะรากเขาเดินไกลแล้วนี่คือปัญหาที่เราเจอนะครับ แต่ถ้าเป็นในภูมิภาคที่ดินค่อนข้างร่วนซุยนะครับความชื้นไปถึงเสมอเสมอเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแต่ที่นี่นครสวรรค์เนี่ยดินค่อนข้างที่จะ หน้าแล้งเนี่ย ดินค่อนข้างที่จะแห้งนะครับก็คือความชื้นลงตรงไหนอยู่แค่ตรงนั้นจะไม่ซึมไปหากันเลยเนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นดินเหนียว นะครับน้ำลงตรงไหนก็อยู่กระจุกแค่ตรงนั้นนะครับจะไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับฉะนั้นผมก็ต้องวางแผนในเรื่องของ การให้น้ำในช่วงของหน้าแล้งในปีถัดไปให้ได้ นะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไม ทุเรียนของผมมันชะงักผมเจอละ <laughs> เจอแล้วครับ บางครั้งโอกาสแต่ละอย่างเนี่ยมันแตกต่างกันไปในพื้นที่ภาคตะวันออก อาจจะไม่เจอปัญหานี้เนื่องจากว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่ดินค่อนข้างร่วนซุยเสร็จแล้วเวลาให้น้ำครั้งหนึ่งเนี่ยความชื้นก็จะสม่ำเสมอโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยฝนตกบ่อยก็จะไม่เจอปัญหานี้แต่ถ้าเป็นภาคเหนือ ภาคอีสานนะครับทุเรียนที่ปลูกใหม่เจอปัญหาเลย จะเจอปัญหาเรื่องระบบน้ำก็คือ น้ำไม่เพียงพอในระบบรากนะครับ ก็ทำให้ทุเรียนนั้น ชะงักมีอาการเป็นโรคต่างๆนะครับแล้วก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับอาการเดียวกันเลย นะฮะ ก็กำลังทำใบใหม่ แล้วก็ทำยอดใหม่ ที่ผ่านมาผมก็ให้ปุ๋ยแค่ในวงเนี่ย ให้วงเนี่ยให้วงนะครับ รอบๆประมาณนี้ นะครับก็คิดว่าน่าจะยังแคบต่อไปเย็นนี้คงจะต้องตัดหญ้าออก เคลียร์หญ้าออกเสร็จแล้วก็คงจะต้องวางเรื่องของ ระบบการให้ปุ๋ยใหม่ไอ้ที่ขาวๆนี่คือปูนขาวนะครับเอามาหว่าน ปรับสภาพ หว่านบางๆให้มันฆ่าเชื้อโรคบ้างปูนขาวต้องเป็นปูนขาวทางการเกษตรนะครับไม่ใช่ปูนขาวในการก่อสร้างนะครับเวลาไปซื้อ ก็ดูด้วยนะครับหว่านเพื่อปรับฆ่าเชื้อ พวกปรับสภาพดินเล็กน้อยหว่านบางๆนะครับหว่านบางๆนะครับสามารถปรับได้นี่ฮะพอทำใบใหม่ปุ๊บ มาเลยฮะเห็นไหมครับ ใบใหญ่ๆใบใหญ่ๆนี่เป็นใบที่ช่วงหน้าแล้ง ใบช่วงหน้าแล้งใบที่ช่วงที่ น้ำผมไปไม่ถึงระบบรากทำให้ทุเรียนเนี่ยชะงักแล้วก็ใบเล็ก ผมก็สังเกตเอ๊ะทำไมทุเรียนผมมันใบเล็กมันก็แตกยอดมานะครับ แต่ว่าใบก็จะเล็กพอหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าสู่หน้าฝนนะครับ ความชื้นดี ระบบรากเดินดีนะครับเนี่ยใบใหญ่ใบก็จะมาใหม่นะครับ ใหญ่อย่างนี้เลย แล้วก็จะเริ่มเขียว แล้วก็จะค่อยๆถ่ายใบทิ้งไปนะครับ นี่คือวงรอบของใบทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่การศึกษาเรียนรู้ วันนี้ก็เอาเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับ ท่านที่มีความคิดเห็นประการใดก็ ชี้แนะด้วยนะครับ ผมก็ มีความรู้ในเรื่องของการทำทุเรียนพอสมควรนะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างก็ต้องเรียนรู้กับกูรูท่านอื่นอีกต่อไป แล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ